เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจะทำการสวนให้ต้าลู่นะครับ เพราะว่ามันสาระตุงมากเลยครับ ต้าลู่มา เออ เดี๋ยวป้าดูก่อนนะ อ่า กิน เดี๋ยวป้าสวนก่อนนะ แป๊บนึงนะลูก โอเค เข้าไปก่อนลูก เข้าไปก่อน มันจะได้อื้อไงลูก เออ แล้วเสร็จแล้วเอาหางปิดปิดก่อน พับลงก่อน กั้นก่อนลูกกั้นก่อน เออ ได้ปะ เสร็จแล้วลูก ออกไหมออกไหม เออ มันเป็นความผิดเปล่าเองครับ ให้ไม่ให้มันกินเนื้อก่อยครับ เพราะว่ามันต้องกินอาหารเฉพาะ เพื่อให้ ลำไส้มัน อ่า ออกไหมลูก เออ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวออกแล้ว เขาบอกว่าให้เอาน้ำอุ่นก็ได้นะครับ ไปอื้อๆก่อนไหมอื้อไปไปเดินหาที่อื้อก่อน เออ ไป
สีของอุจจาระมันสามารถที่จะบ่งบอกภาวะร่างกายอะไรบางอย่างให้กับน้องหมาน้องแมวได้บ้างหรือเปล่า ถ้าใครอยากรู้แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามได้เลยค่ะ หมอเชื่อว่าเจ้าของสัตว์เลี้ยงน่าสังเกตหลายๆท่านนะคะน่าจะเคยสังเกตอุจจาระปัสสาวะของน้องหมาน้องแมวตัวเองมาบ้างนะคะว่ามันมีสีเป็นยังไงนะคะ
นี่มาเดี๋ยวป้าพา สวนไหนลูก เอาใหม่ลูก
มีรูปร่างมีความนุ่มแข็งเป็นยังไง รวมไปถึงบางคนอาจจะสังเกตถึงขั้นความถี่ในการขับถ่ายเลยทีเดียวนะคะ
ป้าพาเดี๋ยวป้าเอาใหม่ลูก
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มีความช่างสังเกตถือได้ว่าดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่หมอซักประวัติเนี่ยมันก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็ค่อนข้างถูกต้องนะคะสามารถที่จะบ่งบอกปัญหาสุขภาพหรือว่าสภาวะร่างกายเฉพาะของน้องหมาได้บ้างหรือเปล่า นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สีอุจจาระปกติกันก่อนนะคะ
ลูก ป้าลองดูก่อนนะลูกว่ามันเป็นยังไงบ้าง
สีอุจจาระปกติของน้องหมาเนี่ยโดยมากจะเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆช็อกโกแลตนะคะ
ป้าดูล้วงก่อนนะล้วงก่อนนะว่ามันเป็นไงเออ โอเค
ไม่ได้เข้มมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้อ่อนจนออกสีส้มนะคะ
มาดูก่อน โอ้มันยากนะลูกนะ
โดยไอ้สีน้ำตาลช็อกโกแลตเนี่ยมันมาจากไหน
เดี๋ยว
มันเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยมีการสลายเม็ดเลือดแดงนะคะ แล้วก็กลายเป็นบิลิรูบิน และไอ้เจ้าบิลิรูบินเนี่ย
น้ำมันก็
มันก็จะไปสลายต่อนะคะ
มันจะ
ขับออกมาทางปัสสาวะด้วย
ไม่ค่อย
แล้วก็ออกมาทางอุจจาระด้วย
ได้นะครับ
โดยไอ้บิลิรูบินที่มันสลายแล้วเนี่ยมันจะกลาย เป็น stercobilin นะคะ ออกมาจากอุจจาระเป็นสีที่เราเห็นปกติของหมาน้องปลานั่นเองค่ะ
นะลูกป้าบีบเข้าไป
ต่อมานะคะเรามารู้จักกับสีอุจจาระที่ไม่ค่อยปกติกันบ้างดีกว่านะคะ
เออ
นั่นก็คือสีอุจจาระสีเขียวเทา
อืม
นะคะโดยสีอุจจาระสีเขียวนะคะหมอคิดว่ามันอาจจะบางทีอาจจะไม่ได้เขียวทั้งก้อนเราต้องไปสังเกตไปซูมดีๆก่อนนะคะว่ามีหญ้าผักที่น้องหมาเขากินเข้าไปในตัวหรือเปล่านะคะหรือว่ามันเป็นสีของน้ำดีที่มันออกเคลื่อนออกจากตัวอุจจาระได้นะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นสีใบไม้ใบหญ้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าผิดปกติอะไรแต่ถ้าเป็นสีของน้ำดีแล้วแล้วก็
แป๊บหนึ่งลูก เออ อ่ะ โอ้ โอ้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  มันเหนื่อยสงสารมากเลย เออออกไหมลูก เออ
น้องหมาตัวนั้นเนี่ยอาจจะเริ่มเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตับแล้วก็ระบบของ
อืม เออ
ทางเดินน้ำดีถุงน้ำดีแล้วก็ได้ค่ะ
มัน ขี้มันแข็งก้อนที่มันแข็งมันไม่ออกครับ
ต่อมานะคะเรามาต่อกันที่อุจจาระสีเหลืองกันเลยดีกว่านะคะอุจจาระสีเหลืองเนี่ยเราก็ดูเหมือนกับน้องหมาที่อึเขียวก่อนเลยนะคะว่าเรามีการให้อาหารการกินอะไรที่มันออกเป็นสีเหลืองๆบ้างไหมอย่างเช่นน้องหมาตัวที่กินกล้วยนะคะแล้วก็บางทีมันย่อยไม่สมบูรณ์แล้วมันปนออกมากับอุจจาระเราก็อาจจะเห็นอุจจาระสีเหลืองได้นะคะนอกจากนี้นะคะ
เออ โอ้สงสารลูก
การที่น้องหมามีอุจจาระสีเหลืองเนี่ยมันก็อาจจะบ่งชี้ว่าน้องหมาเนี่ยมีการบีบตัวของลำไส้ที่ค่อนข้างจะ
โอ้ย
movement เร็วกว่าปกตินะคะ
เออ
อึมันก็เลยรีบออกมาซึ่งไอ้เรื่องนี้ก็อาจจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับปัญหาของตับก็ได้อีกนะคะ
เออออกมาแล้วลูกออกมาแล้ว เออ เออ
รวมไปถึงบางครั้งการติดเชื้อโปรโตซัวบางชนิดอย่างเช่นไจเรียนะคะซึ่งทำให้น้องหมาอาเจียนสีเหลืองเนี่ย
เห็นไหม ออกมาแล้วหน่อยนึงลูกอีกหน่อยนึงบีบมาลูกบีบมา
ก็ทำให้น้องหมามีอุจจาระสีเหลืองได้นะคะ
วันนั้นขี้ในรถป๊าป๊าเต็มเลยลูก
อย่างปัญหาที่เกี่ยวข้องกับอาหารอย่างเช่นการแพ้อาหารก็ทำให้น้องหมามีอุจจาระสีเหลืองได้เช่นกันค่ะ
ป้าลูกมันไม่เคยขี้นอกบ้านแล้วก็
อุจจาระสีที่สามนะคะก็คือ
ครั้งแรกในชีวิตอะขี้นอกบ้านแล้วขี้บนฟาโรนะครับ
ส้มนั่นเองนะคะอันนี้ก็ใกล้เคียงกับอุจจาระสีเหลืองนะคะก็คือเราก็ดูก่อนว่า
แต่ตอนนั้นอะป๋อรู้สึกดีใจมากกว่าไม่ได้โกรธเลย
กินอาหารอะไรสีส้มไหมเช่นพวกฟักทองพวก
เพราะว่ามันขี้ยากมากเลยอะมันขี้ได้บอกยังถือว่าป๋อดีใจอะ
แครอทอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ รวมไปถึง น้องหมาบางตัวก็มี
ได้แล้วลูกอีกหน่อยนึงลูกเบ่งมาลูกเบ่งมา
ตัวเร็ว บางครั้งก็อาจจะ
หัวใจมันทำงานหนักมากเลยครับเพื่อน
สีส้มมากกว่าที่จะเป็นสีเหลืองก็ได้นะคะแต่ถ้าน้องหมาเนี่ยอึสีส้ม
ๆเนี่ย
ถ้ามันปนสีส้มแล้วก็เป็นสีส้มที่ค่อนข้างเหลวนะคะ
มันแข็งแข็งเนี่ย ความผิดเป๋าเลยอะที่เป๋าให้
ก็แนะนำว่าควรให้พาไปตรวจ
กินปกติมันกินอาหารเฉพาะใช่ไหม
นะคะเพราะว่ามันจะบ่งชี้ถึงปัญหา
มันก็ขอขอขอตรงนี้ต้องใจแข็งมากๆเลยครับ
นะคะ อุจจาระสีที่สี่ก็คืออุจจาระสีเทาหรือว่าอุจจาระที่มีน้ำมันปนนั่นเองค่ะ
อืม เหนื่อยหัวใจทำงานหนักลูกเอ้ย
อุจจาระที่มีสีเทาหรือน้ำมันปนนะคะมันช่วยให้กระเพาะล้างได้ไม่เพียงพอไส้
อ่ะ หมายัง เออมาลูกมา
ตัว ตัว
เอา
ที่ย่อยได้เนี่ยก็เกิด
ช่วย ป๋าช่วย
มากับอุจจาระ
มา
ถ้าเกิดว่าน้องหมาตัวไหนมีปัญหาอึสีเทาอึมีน้ำมันปนหรือว่ามีน้ำมันไหลออกมาจากก้นเนี่ยหมออยากจะแนะนำว่าให้พาไปปอกมาแล้วมันก็ถูกย่อยนะคะในเรือนอาหารแล้วก็ในก้นนั่นเองนะคะ โดยปัญหาที่ทำให้เกิดอุจจาระสีดำนะคะที่ทำให้เลือดออกก็อย่างเช่นการติดเชื้อนะคะสารพิษปน
อืมแข็งครับ เห็นไหม
เลือดที่ปนจะเป็นเลือดสดเลยนะคะหรือเป็นเลือดที่สีค่อนข้างแดงเข้มเลย้นะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาที่จะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่
สบาย ตามใจปากลำบากตูดอะลูกเอ ย ให้กินอาหารมันมันก็ไม่กินนะครับอาหารเฉพาะของมันนะไอ้รอยัลคานินสำหรับโรคหัวใจอะ
ทวารหนัก
มันก็พยายามกินอาหารคนก็พยายามใจแข็งแล้วไม่ให้กินแต่มันสุดท้ายก็เนี่ย
อักเสบก็จะเลือดเป็นเลือดปนออกมาแบบลงออกมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไหวปะลูก
ถ้ามี เป็นเลือดปนเลือดควรไปหาหมอนะคะรวมถึงบางทีเนี่ย
เขาบอกให้เอาน้ำอุ่นฉีดสลิงเข้าไป
การที่อุจจาระออกมาเป็นเลือดสดเลย ก็ต้องตรวจโรคร้ายแรงร้ายแรงอย่างเช่น
เดี๋ยวขอไปดูก่อนครับ แบ่งลูกแบ่ง
ลำไส้อักเสบจากเชื้อไวรัสนะคะหรือ รวมถึงการกินพยาธิภายในที่รุนแรงบางทีก็อึออกมาเป็นเลือดได้เลยเหมือนกันค่ะ
ไหวเปล่า โอ้
อุจจาระแบบต่อมานะคะก็คืออุจจาระแบบที่มีแถบสีขาวปนหรือว่ามีจุดสีขาวปนในอุจจาระนะคะ
ย ไหวปะลูก เออออกมาแล้วลูกออกมาแล้ว ออกมาแล้วลูก
อันนี้เนี่ยก็จะมองไปในเรื่องของ
หัวใจทำงานหนักครับ
ถ้าไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมก็จะมองไปเรื่องของพยาธินี่แหละเป็นหลักเลยโดยพยาธิภายในนะคะถ้าเป็นแถบสีขาวก็จะมองไปที่
อืม
เส้นด้ายนะคะหรือว่าพยาธิตัวกลมเป็นหลัก
อันนี้คือไส้เลื่อนมันผ่าตัดก็ผ่าตัดไม่ได้อ่ะ
แต่ถ้าเป็นลักษณะเป็นจุด หรือว่าเป็นเหมือนกับเป็นข้าวสาร
โอ้ย
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของพยาธิตัวตืดค่ะ
แป๊บนึงนะ
นอกจากอุจจาระที่หมอพูดไปนะคะบางทีอุจจาระที่มีสีอื่นๆอย่างเช่นสีม่วงสีน้ำเงินนะคะพวกนี้ก็ผิดปกติชัดเจนแน่นอนเลยจะต้องไปหาคุณหมอนะคะหรือบางทีเนี่ยน้องหมาน้องแมวที่กินสารพิษที่เป็นในลักษณะของสีย้อมเข้าไปเนี่ยก็อาจจะมีอุจจาระที่สีออกไปทางคล้ายๆสีย้อมแบบนี้ได้นะคะ
อาเดี๋ยวครับ ชะชะอืมเดี๋ยวเอาอาหารอาหารเม็ดขึ้นแล้วครับ
รวมถึง
อ่าฮะ
ถ้ามองอุจจาระสีขาวนะคะอาจจะเจอว่าในกลุ่มที่กินมังคุดนะคะก็ได้รับแคลเซียมมากเกินไปก็จะทำให้มีอุจจาระสีขาวได้ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณเตือนที่เราต้องกลับมาดูสัดส่วนของอาหารที่เราให้นะคะว่า
ครับครับ ครับครับครับ โอเคครับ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 เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ครับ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  ไหวเปล่าวัยรุ่น
ทำไมเราถึงให้แคลเซียมเยอะเกินไปจนอุจจาระเป็นสีขาวต้องปรับสัดส่วนยังไงบ้างค่ะ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังจะเป็นประโยชน์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยใครที่สังเกตว่าน้องหมาหรือว่าแมวของตัวเองเนี่ยมีอุจจาระที่ผิดปกติก็อยากจะให้รีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ได้ไหม
alert ตัวเองแล้วก็รีบพาน้องหมาน้องแมวไปหาหมอนะคะเพราะว่าถ้ารู้เร็วเนี่ยมันก็จะรักษาหายขาดได้นะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้อง
เดี๋ยว อืม อ่า อืมเบ่งมากๆแล้วก็ทำยิ่งทำให้เป็นไส้เลื่อน
เสียสุขภาพของ มากเกินไปนะคะ
อาการไส้เลื่อนมันหนักขึ้นนะครับ
นะคะ
ไหวป่ะลูกโอ้ย ปึ๊บ เพราะว่าอยู่ที่อาหารนี่ต้องอาหารนี่สำคัญมากเลยครับ เข้าบ้านไป